บทที่ 1 ทำบุญร้อยวัน ย้อนกลับไปเช้าวันนั้น ไม่เคยมีวันไหนที่เธอจะโกรธเขาได้เท่านี้เลย นาราโยนโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งวางสายจากสามีอย่างปราณ ลงบนเตียงด้วยความหัวเสีย ไม่คิดเลยว่าการรีบร้อนออกจากห้องน้ำขณะสระผมอยู่ เพื่อมารับโทรศัพท์ที่ร้องดังขึ้น จะทำให้ได้ยินประโยคเวรๆออกมาจากปากของผู้ชายหลอยถ้วยคนนั้น พอเราทำบุญให้แม่ผมเสร็จแล้ว เราไปที่อำเภอกันนะ ไปหย่ากัน มีใครบ้าง ที่พอแม่ตายปุ๊บ ก็หย่าเมียปั๊บ คงมีแต่ปราณนั่นแหละ ก็ตอนนี้ไม่มีใครคอยบงการชีวิตอย่างเคยแล้วนี่นา การแต่งงานระหว่างเขากับเธอที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้ใหญ่ ทว่าเขากับเธอไม่ได้เต็มใจ มันถึงเวลาต้องสิ้นสุดลงเสียที อันที่จริง นาราก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นักหรอก เธอรู้ดีว่าสักวันหนึ่ง การแต่งงานคลุมถุงชนนี่จะต้องสิ้นสุดลง เธอเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว และจะไม่รู้สึกอะไรด้วย หากการพูดเรื่องหย่านั้นมาจากฝ่ายเธอ ไม่ใช่ฝ่ายผู้ชายไม่เอาไหนอย่างปราณ กล้าดีอย่างไร ถึงมาขอหย่า โดยไม่ให้เธอตั้งตัวน่ะ แต่บ้าเอ้ย นาราหงุดหงิดจนอดสบถออกมาไม่ได้ เธอเป็นถึงผู้หญิงที่ได้ชื่อว่า ทั้งเก่ง ทั้งสวย อะไรก็เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ทำไมจะต้องให้ไอ้ลูกแง่ มาเป็นฝ่ายทำเธอเสียหน้ากัน ใช่ เธอเสียหน้า ยอมรับตามตรงเลย นาราตั้งใจว่า เรื่องนี้ต้องเป็นเธอที่จัดการ เพราะเธอมักเป็นฝ่ายแสดงออกว่าไม่ชอบปราณ ไม่เคยชอบ และไม่เคยยินดีที่จะแต่งงานด้วย รวมถึงไม่ชอบสมาชิกในครอบครัวของเขา ซึ่งก็คือปราณี หรือแม่ผัวจอมจุนจ้าน เรียกได้ว่าเธอเป็นไม้เบื่อไม้เมากับปราณีเลยทีเดียวล่ะ คิดถึงปราณีแล้ว ก็ทำให้อดคิดถึงเรื่องในอดีต เมื่อ3 ปีก่อนที่เธอแต่งเข้ามาเป็นสะใภ้ของปราณีไม่ได้ ในตอนนั้น พ่อของปราณอย่างประทีปและนัทพ่อของนารา ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทร่วมบ้านเด็กกำพร้า และโตมาด้วยกัน หมายมั่นปั้นมือกันว่า จะให้ลูกชายและลูกสาวได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน นอกจากนาราที่ไม่เห็นด้วยแล้ว ก็มีปราณีนี่แหละที่ยืนกรานหัวชนฝาอีกคนว่าไม่ว่าอย่างไร ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอ ก็แต่งงานกับนาราไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไร ประทีปและนัทก็ยึดมั่นในปณิธานนั้นอย่างแน่วแน่ เพราะพวกเขาอยากรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันต่อไปในรุ่นลูกรุ่นหลาน มิหนำซ้ำ ปราณยังยอมให้พ่อและเพื่อนพ่อจับคลุมถุงชนหน้าตาเฉย ไม่แสดงอาการต่อต้านใดๆ ถึงกระนั้นก็ไม่ได้กระเฮี้ยนกระหือรือ แสดงความต้องการใดๆ ว่าจะแต่งงานด้วย ทำเอาทั้งนาราและปราณีหัวเสียไปตามๆกัน พวกผู้ชายเป็นอะไรไปกันหมด อยากให้แต่งกันเหลือเกินนะ แม่นี่มีอะไรดี เป็นคำพูดที่ตอกหน้านาราอย่างแรง ในวันที่ทุกคนยังตกลงกันเรื่องนี้ไม่ได้ ไหนจะสายตาหยามเหยียดว่าเธอจะมาเกาะลูกชายตน เหตุเพราะนาราไม่มีแม่ เป็นลูกสาวที่นัดเลี้ยงอย่างตามใจมาแต่อ้อนแต่ออก ไม่ว่าเธออยากได้อะไร นัดก็จะประเคนให้ทุกอย่าง ยิ่งเธอเพิ่งเรียนจบกลับมาจากเมืองนอก งานการยังไม่มีทำเป็นหลักแหล่ง ปราณีก็ยิ่งดูแคลนเธอ โดยหารู้ไม่ว่า ความเป็นห่วงลูกชายเกินหน้าเกินตา ประหนึ่งไข่ในหินของปราณี ก็สร้างความไม่พอใจให้นาราเป็นอย่างมากเช่นกัน จนทำให้นาราจำคำพูดของปราณีแม่นมาถึงทุกวันนี้ ทำอย่างกับว่าเธออยากแต่งงานด้วยตายล่ะ เป็นประโยคเดิมๆที่นารามักจะสบถในใจ เมื่อมีอะไรไม่ได้ดั่งใจ เกี่ยวกับปราณีและปราณ แต่ครั้งนี้เธอใช้กับปราณเท่านั้น นั่นเพราะปราณีไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ใช่ ปราณีเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 99 วันก่อน ถ้านับวันนี้ด้วย ก็จะเป็น 100 สาเหตุการตายคือ เป็นลมลื่นล้มในห้องน้ำ ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต ถึงจะไม่ชอบปราณีแค่ไหน แต่ความตายของหล่อนก็ทำให้นาราเศร้าสลดอยู่ไม่น้อยทีเดียว ด้วยอย่างน้อยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเห็นมาตั้งแต่เด็ก แม้ว่าปราณีจะไม่ค่อยเอ็นดูเธอสักเท่าไหร่ก็ตาม นั่นทำให้ในวันทำบุญครบ100 วันตายของปราณี นาราจึงตระเตรียมสะสางงานเพื่อให้มีเวลาว่างไปร่วมงานบุญนี้ด้วยความตั้งใจ แต่ลูกชายของปราณีนี่สิ มาทำเธออารมณ์เสียจนได้ เออ หย่าก็หย่าวะ อยากหย่านักก็จะหย่าให้ นาราพ่นลมหายใจออกมาเต็มแรง แต่ลึกๆก็ใจหายเมื่อตระหนักขึ้นมาได้ว่า หลังจากหย่ากับปราณ เธอก็จะไม่มีใครที่เรียกว่าครอบครัวได้อีกแล้ว เธอสูญเสียแม่ ไปตั้งแต่ยังเด็กด้วยโรคมะเร็ง หลังจากนั้นก็มีนัทคอยดูแลเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีมาโดยตลอด และนัทก็จากไปหลังจากการแต่งงานของเธอกับปราณสิ้นสุดลง เหตุเพราะเขาประสบอุบัติเหตุ จากการดื่มสุราแล้วขับรถ ครั้งนั้นไม่ใช่เพียงนัทคนเดียวที่เสียชีวิต ประทีปเองที่นั่งคู่ไปด้วยกันก็เช่นกัน หลังจากนั้น นาราจึงมีแค่ปราณีและปราณเป็นครอบครัวเท่านั้น เธอสลัดศีรษะเบาๆ เพื่อไล่ความกังวลในการสูญเสียสมาชิกครอบครัวคนสุดท้ายออกไป ไม่อยากคิดมาก เพราะการสูญเสียครั้งนี้ไม่ใช่การจากตาย เป็นเพียงการจากเป็น อย่างน้อย คนที่เธอมีความสัมพันธ์ข้องเกี่ยวด้วย ก็ไม่ได้ตายกันหมด พอเรียกสติกลับคืนมาได้ หญิงสาวก็ครุ่นคิดไปเล็กน้อยว่า ต้องเตรียมเอกสารอะไรในการหย่าบ้าง แต่นึกไม่ออก เพราะไม่เคยหย่า จึงเอาโทรศัพท์มือถือออกมาค้นข้อมูลดูจากอินเทอร์เน็ต บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ใบสำคัญการสมรส ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี หนังสือหย่า แล้วก็พยานบุคคลอีก2 คนที่อายุ 20 ปีขึ้นไป พร้อมบัตรประชาชน โอ๊ย ทำไมฉันจะต้องมานั่งเตรียมเอกสารบ้าๆพวกนี้ด้วย เหมือนกับความคิดของเธอ ส่งตรงไปถึงปราณได้ เพียงคิดเท่านั้น เสียงข้อความเข้าก็ดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือทันที เตรียมมาแค่ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน แล้วก็ใบทะเบียนสมรสพอ ที่เหลือผมเตรียมเอาไว้ให้หมดแล้ว อ่านแล้วก็ได้แต่เบ้ปาก เตรียมพร้อมดีจังเลยนะ คงอยากหย่าจนตัวสั่น อดไม่ได้จริงๆที่จะแดกดัน นาราพ่นลมหายใจเต็มแรง เฮ้ย พยายามไม่สนใจ แต่ก็ไม่เลิกหงุดหงิดเสียที ความหงุดหงิดนั้นเกาะกุมจิตใจ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ยินเสียงของปราณบอกเรื่องหย่า จนกระทั่งเธออาบน้ำแต่งตัว เตรียมเอกสารเสร็จ และขับรถออกจากคอนโด เพื่อไปที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เธอก็ยังไม่หายหงุดหงิด ทำบุญแถวๆบ้านไม่ได้หรือไงเนี่ย ริมฝีปากอิ่มที่เคลือบไปด้วยลิปสติกสีสวย ขยับขึ้นบนขณะที่เท้าเหยียบคันเร่ง ออกจากชานเมืองกรุงเทพไปยังจุดหมาย นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้นาราอารมณ์ไม่ดี ทำไมจะต้องไปทำบุญที่สระบุรีด้วย ทำไมไม่ทำใกล้ๆบ้าน ทั้งๆที่บ้านหลังที่นาราเคยอาศัยร่วมกับปราณีและปานเอง ก็อยู่เขตปริมณฑลแท้ๆ แต่พอตาย ปราณกลับเลือกที่จะจัดงานศพที่สระบุรี ครบรอบวันตาย100 วัน ก็ไปทำบุญที่นั่น มันเป็นอะไรถึงต้องให้เธอถ่อไปอย่างนี้ จริงๆแล้ว นาราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แรก ด้วยเธอเข้าใจว่า สระบุรีนั้นเป็นจังหวัดบ้านเกิดของพ่อและแม่ของปราณ ทั้งคู่พบรักกันที่นั่น และได้สร้างธุรกิจเอาไว้ด้วยกัน นั่นคือธุรกิจฟาร์มโคนม และไร่ต่างๆ ชื่อไร่ปานดวงใจ รวมถึงปราณก็เคยอาศัยอยู่ที่นั่น จะผูกพันและอยากให้พ่อแม่ได้มาอยู่ในสถานที่ที่เคยเป็นของพวกเขาก็ไม่แปลก ที่ปราณีและเขามาอาศัยอยู่ในปริมณฑลใกล้กรุงเทพ มีเหตุผลเดียวเท่านั้น เพื่อการงานของนารา นาราตระหนักได้ถึงความจริงข้อนี้ ด้วยในตอนนั้น เธอยืนกรานว่าไม่ว่าอย่างไรก็จะไม่ไปอยู่ที่ไร่ปานดวงใจ แม้ว่างานของเธอจะเป็นงานพวกฟรีแลนซ์ออกแบบเครื่องประดับต่างๆ แต่เธอก็ยังต้องเข้าออฟฟิศในกรุงเทพ เพื่อเอางานไปนำเสนอบริษัทเป็นประจำ การไปอยู่ที่ไร่ปานดวงใจ ทำให้เดินทางไปมาไม่สะดวก ปราณจึงยอมให้เธออยู่ใกล้เมืองหลวง โดยตัวเองก็มาอยู่ด้วย เพราะเกรงว่านาราจะมีปัญหากับปราณีถ้าได้อยู่ด้วยกันสองคน แต่เขาหารู้ไม่เลยว่า การที่ผู้หญิงต่างวัยสองคนนี้มาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเขาเป็นกรรมการห้ามมวย อย่างไรก็มีปัญหากันอยู่ดี มีปัญหาหนักมาก จนถึงขั้นที่นาราหนีออกจากบ้านไปอยู่คอนโด ที่นัดซื้อทิ้งไว้ให้ ที่ทำอย่างนี้เป็นเพราะทนความจู้จี้จุกจิก เจ้ากี้เจ้าการของปราณีไม่ไหว รักแต่ลูกตัวเอง ลูกคนอื่นไม่รัก เป็นคำพูดที่นาราพูดใส่ปราณบ่อยๆ เขาไม่ได้ตอบโต้อะไร นอกจากฟังนิ่งๆ แล้วทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้น คิดถึงเรื่องเก่า แล้วนาราก็ถอนหายใจอีกรอบ เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ปลายนิ้วกดไปยังปุ่มที่อยู่บนพวงมาลัย เพิ่มเสียงเพลงในรถให้ดังขึ้น จะได้ไม่คิดวกวนอยู่กับเรื่องในอดีตอีก พลางขยับตัวบิดไล่ความเมื่อยขบออกจากกายด้วย เพราะตั้งแต่ที่ออกจากคอนโดมา เธอก็ขับรถยาว มุ่งหน้าไปสระบุรีเลย ไม่จอดพักที่ไหนทั้งสิ้น ในใจคิดแต่อยากจะจบเรื่องราวทั้งหมดให้เร็วๆอย่างเดียว ทว่า ดูเหมือนรถคันหน้าที่เป็นรถบรรทุกฟางจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นัก หญิงสาวขมวดคิ้วมุ่นเมื่อเห็นว่าคันข้างหน้าขับช้าเป็นเต่าคลาน ขับช้าขนาดนี้พี่เข็นไปเหอะ เธอพึมพำในใจ มือทุบไปที่แตรรถ 2-3 ครั้งเพื่อส่งสัญญาณว่าให้เร่งความเร็วหน่อย แต่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถขนฟางก็ยังคงขับเคลื่อนดุจเต่าคลานหลายล้านปีแสงอยู่อย่างนั้น นาราชักหัวเสียขึ้นมากกว่าเดิม และพระเจ้าคงจะเกลียดเธอเอามากๆด้วย เพราะจู่ๆโทรศัพท์มือถือของเธอก็มีข้อความเข้า ข้อความนั้นมาจากปราณ ถึงไหนแล้ว ถ้าคุณมาไม่ทันเวลา ผมทำบุญแม่ไปก่อนเลยนะ คุณไม่ต้องทำก็ได้ จะให้เธอไปเสียเที่ยวหรือยังไงยะ นาราไม่ยอมหรอก เธอตั้งใจมาทำบุญให้ปราณีแล้ว จะยอมให้ปราณชิ่งทำไปก่อน โดยไม่รอเธอได้อย่างไร ไม่อย่างนั้น เธอก็ลางานมาเสียเที่ยวนะสิ ไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องไปให้ทัน หญิงสาวหมายมั่นปั้นมืออย่างนั้น จากนั้นเหลือบมองนาฬิกา เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงจะถึงฤกษ์ทำบุญ เธอคิดว่าขับไปทันแน่ๆ ถ้าเร่งความเร็วอีกสักหน่อย เพราะนี่ก็ใกล้จะถึงเต็มแก่แล้ว นาราตัดสินใจเหยียบคันเร่งมากขึ้น แล้วหักพวงมาลัยออกไปเลนรถสวน เพื่อที่จะแซงรถขนฟางคันหน้า แต่พอเธอเร่งเครื่องขึ้นไป รถพ่วงจากไหนก็ไม่รู้ สวนเข้ามาด้วยความเร็วพอดี ทำให้นาราที่เร่งเครื่องขึ้นไปแล้ว หักหลบหรือเบรกไม่ทัน เสียงรถประสานงา ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งบริเวณ ชาวบ้านละแวกนั้นพากันแตกตื่นมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการใหญ่ จะมีก็แต่นาราเท่านั้นที่ร่างถูกเบียดอัดจนแนบชิดกับพวงมาลัย แรงกระแทกนั้นทำให้เธอหมดสติไปครู่หนึ่ง ก่อนจะลืมตาขึ้นมา แล้วพบว่าใบหน้าของตนเต็มไปด้วยหยาดเลือด รวมถึงขยับไปไหนไม่ได้อีกด้วย แม้แต่ปลายนิ้วก็ยังขยับไม่ได้ กว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเธอ ก็ช่างเป็นเวลาที่เนิ่นนาน นาราซบหน้ากับพวงมาลัย ไม่รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวแม้แต่น้อย รู้แต่เพียงว่าเสียงหัวใจของเธอเต้นดังมาให้ได้ยิน และเว้นจังหวะเต้นช้าลงทุกที เธอ กำลังจะตาย นารารู้ตัวทันที ก่อนที่ความหวาดกลัวจะคลืบคลานเข้ามาครอบงำไปทั่วร่าง ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับนาราจริงๆ เธอเผชิญหน้ากับความตายมาหลายครั้ง และทุกครั้งความตายจะพรากเอาสิ่งที่เธอมีไป ทั้งแม่ ทั้งพ่อ และตอนนี้คือตัวเธอเอง ไม่ ฉันยังไม่อยากตาย นารารำพันในใจ อยากร่ำไห้ออกมา แต่กลับไม่มีแรงแม้กระทั่งจะกระพริบตา เธอต้องตายจริงๆแน่ ถ้าไม่เป็นเพราะผู้ชายคนนั้น ฉันก็คงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ปราณ คุณมันโหลยถ้อย ฉันจะจำเอาไว้ให้แม่นเลยว่า ฉันตายเพราะคุณ ถ้าคุณไม่หย่า ไม่โทรมาบอกเรื่องหย่า ฉันก็คงจะไม่ อย่ามาโทษลูกฉันนะ มีเสียงหนึ่งดังแทรกเข้ามาในโสตประสาท นาราไม่แน่ใจนักว่าเป็นเสียงอะไรหรือของใคร และเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงที่เธอเคยได้ยินหรือเปล่า ถึงกระนั้น เธอก็ไม่มีเรี่ยวแรงจะมาค้นหาคำตอบแล้ว ได้แต่นอนนิ่งๆ ปล่อยให้มัจจุราชได้มารับเอาดวงวิญญาณของเธอไปสู่สัมปรายภพ ทว่า ฉันตายเพราะคุณ ปราณ บอกแล้วไงว่าอย่ามาโทษลูกฉัน เธอมันประมาทเอง เป็นน้ำเสียงของหญิงวัยกลางคน มันคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก แต่นึกไม่ออกว่าเป็นเสียงของใคร กระทั่ง ฮะ ประมาทเองแล้วจะมาโทษลูกฉัน จะให้ลูกชายฉันมีมลทินติดตัวไปตลอดชีวิตเพราะเธออย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันไม่ยอมแน่ คุ้น คุ้นมาก คุ้นจริงๆ ฉันต่อรองกับท่านยมให้เธอแล้ว เธอไม่ตายแน่นอน อย่ามาทำสำอิดสำออยนะ นี่ ฉันบอกว่าอย่ามาทำสำอิดสำออยไง เสียงนั้นยังคงดังแหวใส่ไม่หยุด หญิงสาวเริ่มคุ้นกับเสียงนั้นมากขึ้นทุกที เสียงนั้น เหมือนกับเสียงของ เฮ้ย เอาเถอะ ในเมื่อเธอไม่มีแรงฟังที่ฉันพูดก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ กลับไปเลย กลับไป กลับไปไหน คนฟังคิดในใจ โดยหารู้ไม่เลยว่าความคิดของเธอจะถูกส่งต่อถึงคู่สนทนา ก็กลับไปก่อนหน้านี้อีก100 วันนะสิ ถามอะไรมากมายฮะแม่คุณ กลับไปก่อนหน้านี้อีก100 วัน นี่ เลิกถามได้ละ ตั้งสติแล้วอยู่นิ่งๆ ฉันจะได้พากลับไปสักที อ้าว เตรียมตัว เตรียมตัวอย่างไร หญิงสาวไม่รู้เลยสักนิด เธอได้แต่นอนพังภาพอยู่ตรงนั้น พร้อมกับสติสัมปชัญญะที่ค่อยๆเลือนรางไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน เสียงของหญิงวัยกลางคนคนนั้นก็ดังขึ้นไม่หยุด ก่อนท่อนแขนขวาของหญิงสาวจะรู้สึกถึงความเย็นวาบจากฝ่ามือของคู่สนทนาที่มาจับเอาไว้ กลับไปก่อนหน้านั้นอีก100 วัน และนั่น ก็เป็นเสียงสุดท้ายที่หญิงสาวได้ยิน ก่อนจะไม่รับรู้อะไรได้อีก แม้เพียงกระผีกเดียว